เออมันสีกระโดดขึ้นไปเลยนี่นี่อันนี้สาธิตเป็นขาซัดเนาะขาซัดอะเดมักแต่งมาคืออยู่ที่ขาวโพดซียาข้สิโพดีอย่ยังก็เรียกว่าเรียกว่ากินได้เลย สบายดีแล้วก็สวัสดีทุกคนนี่คืต้นทับเข้าสูซองอาคาน้นยเนาะมือน,นี้นี่เขามาอยู่ป่าอยู่สวนคือเก่าอันนี้จะเป็นหายของชาวบ้านเดอ้อมือน,นี้เขาที่ไปยามกับดักเหมือนเนาะกับดักที่เคยเพิ่งไปวางใแตาดดนแล้วบ่ได้ไปเบิ้งเนาะเดี๋ยวไปรุ่นน้ำกันว่ามันชิถึกโตไหมยังนะคือปกติอยู่พี่เขาก็เป็นแบบว่าดักเนาะดักแบบเป็นวิธีดั้งเดิมของเขาอยู่แล้วอนะ วิธีดักสัตว์ก็คือเดี๋ยวเขาจะเดี๋ยวสิไปเบิงตัวจริงหรือว่าเขาสิบบอธิบายตอนนี้เนาะว่ามันสิได้โตมั้ยังนะเพราะว่านานๆที่เขาสิไปเบิงเนาะอันนี้คือบรรยากาศอยู่หายของชาวบ้าน,นพี่น้องเลยนี่สุดหูสุดตาอู้บ่ได้อ,ออกปลาออกคู่โดนนะบอ่อยู่พี่มันใจเห็ดซสาดไว้หนึงสำหรับการเห็ดหายเห็ดสวนเนาะเพราะว่ามันต้องอิงตามสภาพอากาศในพื้นที่นั้นๆนะ โอ้ oh. มักอึของสวรรค์อยู่เส้นทางเลยจะเห็ดซ่าหน่อยนึงเพราะว่ามันพี่มันฝนตกตกที่หลังนะถ้าเทียบกับทางบ้านบ้านเก่าของข่อยเนาะทางอุดมทรายในตอนนี้น่าจะเกี่ยวเข้าเลยหรอบ๊วยนี่อันนี้ก็บัทอกห่วงเสียบ๊กับภาคใต้เนาะแถวเซกล่องแถวนั่น,น,น,นเนาะแถวบ้านอันนั้นเนงียบอเวอร์นเขาในเห็นตอนนี้นายจะเกี่ยวเข้าแล,ล้วแหละ ยูวพี่ยังประทอก่วงมีเรื่บางบางอันทอกนะโอเคคนในรุ่นกันบรรยากาศกลับมาบ,บา่ว่าคิดฮอตความทรงจำเก่าๆถ้าใครเคยติดตามยุคแรกๆที่เราบุกเบิกยูทูบแรกๆเนาะเอาจักมัดไปเข้าภูเข้าปลาใส่กับดักใส่ไม่ยังเลยนี่น,นะมือนี่โอ,โอ้เปลี่ยนไปหลายมาย้อนยุคก,กันเ <c oughs> อาจขึ้นไปพูดไม่เนาะ นนในพันในพันแต่ตามหลังในพันมะเขาเป็นผู้ตามนี่ฮะก็รักกินมักแตงเขากันอนุญาตเออพี่น้อง <c oughs> นี่รักกินมักแตงเพื่อว่าเจ้าของเบิอ่อเยอนี่แล้วก็ขอบใจ เสื้อง,งามๆจากอันแน่อันทัวเด้อขอบคุณพี่อันแน่นะไ่ได้ลืมสะลืมลืมเนาะปกติก็ใส่ตลอดแต่ว่าลืมไทยตัวนี้เวลาหนุ่มไมไมักแต่งมาคือพี่เขาบปสิตยาปุสิตเนอย่างก็เรียก,กว่าเรียกว่ากินไดเลยหลักกินเด้ออันนี้เป็นเจ้าขอบคองอันนั้นอันนั้นอยู่คนไทยบ้านเดียวกันหลักกินนนิยหนึ่งน้อยนึง โอ้เข้าออท่วมหัวแล้วโอ้ oh, oh, มีมักแต่งลายคนเป็นมัหลาย oh. ยุกงยอนยุก,ยยกเสื้อวายเอฟซีหลายหลายคนถี่กำลังเบิงอยู่ณนะตอนนี้นะก็นะเคยผ่านชีวิตแบบนี้คือปีนี้เขาไ่ไทยไฮเด้อร์รับเรือน่ข่เนาะมิเตอร์มิเตอ,เ,อเคยเขา ฮะยังอ่ะโอ้นี่เขามีมักแตงโมพบเห็นบ่นี่หนาวแล้วหนาวแล้วเขาปลูกมักแตงโมนี่มันหนาวทิ่มโอ้ชาวบ่ได้เฮ็ดใดเนื่องจาาัาว่าบ่มีคนเนาะบ่มีคนละ่ะมันจะคือน้องทรายกับน้องไผ่ก็เพิ่นไปทำงาน ไปทำงานอยู่สามเหลี่ยมทองคําเราจะมีแต่อมากับสกูแลดเขาเนาะเขาก็เห็ดหไทยบ่เคเอยเป็นนะแล้ว่าเห็ดยางอื่นกินเวลาไอ้เคยเขาเอ้ยเขาได้เข้ามา,ากก็ไปขอซื้อน้ำเขาต่อเอาเนาะเอาเรียงงัวเลียงควายเลียงปลาเลียงไก่เอาแล้วก็ปุกถ้าก็เห็ดส่วนส่วนจะเป็นส่วนผลไม้เนาะ ยังบอดย้ำกลิ่นแถมอีกประมาณ3ปีสี่ปีข้างหน้ามันแหละยังได้กลิ่น เียพ <Yeah. S 2> ูจ่าโอ้ oh. เห็นกะรอกเนาะกำลังกินหัวปีกำลังดูดกินหัวปีนี่หล้ละุก <cir c uit> คนเห็นบ่นี่คือเห็นหอยหอยหมูป่ปลามันขึ้นไปนี่ขึ้นอะนี่ หลายตัวหลายตัวแต่โบนาใจว่ามันสิ่านไปจุดที่เฮาวางกับดักไว้บ่สวนหลายมันจะทึกขออน,นั่นแหละหมูปลากับตัวฟานเนะลุล่นก,ก,ก,กันขอปลามาแล้วรู้สึกว่ามืดๆืดดอนี่นี่เห็นบ่นี่คือกับดักเด้อทุกคนไม่ที่เห็นนี่เนาะ เอาไม้ลงไปเวลามันไปเยียบเยอ่นะมันสิขึ้นไปเนาตัวนี้เนาะมันสิโดดขึ้นนะแล้วก็มันก็จะดึงเอาสั์ที่ไปเยียบให้ขึ้นเลยพวเหลือเวลามันพานเลยดสิคนเบิ่งดีๆกันนี่มันเป็นสายเล็กนะเห็นบ่าเล็กเป็นเล็กอันนี้ที่มีใบไม้ยังปกไวเนี่ยคันไปเยียบพี่นี่พ่เเลือเลยมันจะกระโดดขึ้นมานี่เนาะปิ้วขึ้นมา นี่แหละคือกับดักเนาะคือตามค้อมเสือของไมง่ใช่ค้อมเสือเลยหลายหล,ยหลยคนเคยเป็นเนาะเวลาคนเนาะพานไปเป็นบ้าๆเราวบเห็นไปเยยบมนันอ่ะนะถ้าว่าคนไปทึกนี่เป็นบ้าเลยบางคนนะ่ะหลายคนแหละคอคนในหมู่บ้านเนี่ยเนาะเคยเป็นแบบว่าไปเยียบแล้วก็เป็นบ้านะเขาเข,ขาเสือแบบนั้นนะโอเคลื่นไปทุกคน ฮะแล้าดดดดดทางอ่ะงอ้มาป่าล่ะหมูปลาพันเดี๋ยวอ้อมๆไปอ้อมมาแต่ว่ามันโม,นมนไปยับกับดักโอ้เห็นบ่อหนิหมูปลาหอยหมูปลาหนิแต่ว่ามันโม,นมนไปยับกับดักทุกคนเนยมันลบทันโอ้ซ้ำตุงวัวบอ่อหนิโคตรใหญ่ ก็รุ่นโตโตโตไปโอ้เขาหยามมาเบิ้งมาหลายหลังแล้วมอเห็นไม่เห็นทึกนะน,นี่ก็กเป็นอีก,อกหลังนึงถ้าว่ามีสัดนอนเดินพานอย่างที่บอกไปนี่กับดักของเาถ้ามีสั์เดินพานนะมันกส็สีสีเยียบนี่เลยมันมีม,ม,มีขม่มเลย เอาคุดลมเลิกๆไปแล้วก็เยียบมันก็สิ้นลงไปแล้วก็ตัวนี้จะกระเด็นขึ้นมาพี่น้องฮ่าบุทึกบูทึกตอนนี้เราเมยแห้งแล้วก็สิน,นัางพักพรอ,อยู่นี่ก่อนที่ให้ไอ้เคยเป็นผู้ไปเบิ้ลคนเดียวบ่ไหวเนาะขาลอยมัดหนึ่งจักแลาบ่ได้เดินปามานานพี่น้องนานพนอสมควรแล้วพอสิรอถ่ายอยู่นี่บอกไอ้เคยว่าเดี๋ยวขันมีตัวหมูปามันยังทึกนะ่ะล้วยห้องมาใส่เนาะจะขึ้นไปโอเค คือเราไปเบิ้งมัดแล้วเนาะโบทึกจักตัวพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวสิให้เอเคยสาธิตเวลามบว,าเ,วาเดินพันเนาะเวลาสัตว์เดินพันนะว่ามันเออมันชีกระโดดขึ้นมาเลยนี่นี่อันนี้สาธิตเป็นขาสัตว์เนาะขาสัตว์ก็ซิททึกอยู่นี่มันก็สิแลนได้แล้วก็แลนมาได้แล้วมันก็ยุดนี่แล้วก็บลกคาดเนาะเพราะมันเป็น,เป,นเป็นเล็กเด้เห็นบ่นี่คือวิธีวางกับดักของเรา โอเคที่จริงมันผานหลายเลยแต่ว,ว่ามันอ้อมไปอ้อมมานะเขาบ่าได้วังมัดติดทั้งมัดเนาะถือว่ามีมือได้มือเสียพี่น้องเลยอันนี้มือนี่บ่ได้ <c oughs> กลับมากลับไปมือเปล่าเดี๋ยวสิไปเฝ้ากรอกกินผลไม้ปลาหลังจากที่เยวสาธิตแล้วแเราก็จะซี่ทรายเนาะม,มันมีขมอย่างที่บุไปเห็นบ่มีขมล็ก อืมเขาคดคมแบบนี้บางทีก็สัตว์สัตว์เหยียบแล้วก็บ่บ่ลั่นก็มีเนาะบางอันนี่ประมาณนี้คพี่ ถ้าจ <mile> ีเทนเปียงเออก็ได้ล้เปียงถุ่มเงินเดือนหาได้่ะนี่เขาเห็ดลันแล้วก็ไปซีวังไปอีกนี่มันเป็นคมเล็กๆแล้วค่ะ เวลาสัตว์พันเนี่ยบดเรือโอกกาสรอดในเก้าสิบออกาสซิซรอดในศูนย์ชุดศูนย์ศูนย์หนึ่งถา้ามันพันเธอในอเลยดนี่เห็นนี่เย็บมันสิ้นลงไปเลยนะแต่อนกฟกไปบ่เห็น,น,ะะหน,หนถึงแล้วจะขอมาตัวหหอะไรล่ โอ้ตัวนุงหลายเลยน้องนุ้งควดายนี่แหละก,ก็เอาเสีเอาเสี้อาไม้ไผ่นี่ไปอัดตัวเป็นเป็นเล็กเนาะถ้าว่ามันเห็นมันสิบัวมานะ้าอัดไว้เห็นตัวเสือกน,นะโอ okay, เคประมาณนี้ทุกคน วัอนี้บุได้หมูป่าพันหลายเลยเป็นสิบสิบตัวโอเคคนอีกสี่ห้าวันเนาะอีกสี่ห้าวันเราจึงจึงมาไมา่หยามเบิองอีกเทื่อนหนึ่งเพราะว่าตามทั่วไปแล้วเนะเวลาเวลาซับมาทึกกับดักนะมันสิทึกขาของมันหรือว่านี่เนาะตามตามแขนตามขาของมันแหละกันมันสิบโปตายไง่ายๆนะยังเน่ะกูสี่ห้ามือจึงตายเนาะ น,นั้นเอาปลาไว้ซีหาเมื่อมาเบิงเ้งเจอหนึ่งเนาะมันพอดีพอดีนะโอเคเดี๋ยวรุ่นอีฮอปหน้านะฮอปนี่บได้บ๊เป็นอย่างโอเคจะก่อให้ทุกคนได้เห็นแบบว่าวิถีชีวิตเนาะเมื่อก่อนขาบ๊ได้มีอย่างแบบว่าอาวุธมีอย่างคือทุกมือน,นี่เนาะเขาก็าหากินแบบไม่ได้ทุกคนจะหาแบบนี่แหละอาศัยภูมิปัญญาของชาวบ้านเนาะในการใส่กับดักที่เขาซืบคอ,อดกันมาจะวางกับดักไว้ ไอสัตว์มาทึกนะโอเคจะเป็นปลาไพปลาไพไปเจอกันใ,ในคลิปหน้าทุกคนให้สบายดีเบาแห้งดูได้ตัวหอกกำลังมากิน <c oughs>